สวัสดีครับ เดี๋ยวเราจะมาเปรียบเทียบให้ดูนะครับว่า Toyota Yaris นะครับ ไฟเดิมๆนะครับนี้จอเป็นสีส้ม อันนี้คือไฟเดิมๆที่มากับรถนะครับ เดี๋ยวเราจะมาอัปเดตให้ดูนะครับว่าแสงหลังจากเปลี่ยนหลอดไฟแล้วเป็นยังไงนะครับ ไฟสูง ไฟต่ำ ครับ เดี๋ยวเราจะมาอัปเดตนะว่าเปลี่ยนแล้วเป็นยังไงนะครับ เปลี่ยนหลอดไฟเป็น LED ของ จี พี เอ็น อี นะครับตัวนี้แค่รุ่น อาร์ หนึ่ง นะครับ รุ่นเริ่มต้นนะครับลองมาดูแสงกันนะครับ ขาวเลยนะครับ สวยงามเลยนะฮะเหมือนรถรุ่นใหม่เลย อันนี้เปลี่ยนหลอดไฟหรี่ไปด้วยนะครับ เปลี่ยนแล้วดูสวยงามเลยนะครับ เหมือนรถรุ่นใหม่เรามาดูแสงด้านหน้ากันนะครับ ชัดเจนมากๆนะครับ สูง ไฟสูงก็พุ่งไกลเลยนะครับ ไฟต่ำ คุ้มค่าคุ้มราคาเลยนะครับ ช่วย มีประโยชน์มากๆนะครับยามค่ำคืน ท่านใดสนใจเชิญนะครับ ที่นครยนต์ออโต้ซาวด์